อาล็ก่าสาวน้อยวิ่งจันด์เด้อมีมาจากไอ้เบออีทีงานบรรยามเพื่อกันในนาำเป็ดปุ้ยไนทีอ่ะกรับสวัสดีสวัสดีทุกคนตอนทับเข้าสู่รายการยูใสจะไปฮับกับทางซ่องมุกดาชันแนลสวัสดีนนี้น้องด่าจะมาฮับอีกหนึ่งน่องเนาะก็คือเป็นน่องอาลิสาหรือว่า น้องอลิสาสาวน้อยเวียงจันนันเองแล้วทุกคนเสืรอวัลหลายคนก็โคจะหฮูจักน้องเพื่อนนาอเพื่อนบาน้องเพื่อนเห y o ยูทูบเนาะแล้วก็น้องเพื่อนกับอ่าประกวดอี่างต่างๆแล้วทุกคนเนาะเดี๋ยวตอนนี้เฮามาฮอดน้องเพื่อนกันแล้วเนาะทุกคนเด็กสบายดีสบายนี่สบายดีเทสเห็นน้องมาโดยตลอดเาแต่ว่าโบเคยแบบนั่งลมกับน้องฮะ้ทุกคนเนาะเห็นเห็นครั้งเล็กอยู่อัน กอกว่ากลัมิสลาวโอ้แมนบอกเออเออว่าจือเฮาจืดอืดว่าจือเฮาเออแล้วแล้วแล้วก็ว่าว่าอ่านดิตามน้องอยู่ยูทูบเด้อตอนนั้นเขากระ่ายยูทูบอยู่นีแ้เรื่อยก็บอกว่าอัานอ่านเรื่อยกระเฮ็ดยูทูปเพราะว่าไม่ไล่อันนี้เนาะทุกคนตอนนับน้องอลิสาเนาะหรือว่าอันนี้น้ำตาสางน้อยเวงจันเด้อเดิมอลิสาน้อยเวงจันแท้เป็นบางคนก็อาจจะคุ้นนะคุ้นตาในช่องยูทูบเนาะเพราะว่า เขาเฮ็ดซ่องแบบคล้ายๆกันแบบคอนเทนต์อาจจะใกล้เคียงกันอาจจะฮูจักแม่เนาะทุกคนเนาะและเสื้อมาหลายคนแบบมือทียูซ่องอ่ะกันจะนามายูซ่องจากทางซ่องของน้องนำเนาะทุกคนเนาะอลิสาสาวน้อยเป็นอย่างคือซื้อแบบอลิสาสาวน้อยจีิจะง่องเขาโอ้ย้อนไปเนาะตอนนี้เฮ็ดช่องยูทูบใหม่ๆตอนนั้นอายุสิบสองปียังเป็นสาวน้อยอยู่ตอนนี้ตสิบหกอู้ตอนนี้สิบหกแต่น้องแบบ ไงเป็นสาวแล้วนนเนอะทุกคนเนาะก็เลยใส่ซื้อวา่าสาวน้อยวิงจันเพราะว่าเป็นสาวนระลวงหลงจันีเลยสาวน้อยวิงจัน,นอ,อยู่บ้านใดนะถามในโบอยู่บ้านไหอยู่สงสง,งาบ้านสงสง,งา<ม>ตอนนี้น้องอายุสิบหกปีนะทุกคนเนาะนคิดทอดตัวเองต่อสิบหกปีแบบ บโฮูยูทูบยูเออโบโฮูอย่างเลยที่จริงกับโบโฮูว่าโ่ได้คิดแต่ว่าตัวเองจะมาแบบเป็นยูทูบเบอร์แมนบอกแต่ว่ามักเรื่องมักคันเป็นคนที่มักคิดแบบพวกนี้อยู่แล้วเพราะว่าติดตามไอดอลอยู่ไทยดินี่ไเราเป็นคนไทยแล้บวันนี้เราไปเจอเบาเอ๋ที่แม่บ้านนาอ่าเบาเอ๋ไม่รู้จักกันเลยกันเลยได้ได้มีโอกาสได้ไปอยู่ในช่องเรา แล้วเขาก็เออได้ลงคลิปลงคลิปไปละไอ้เพิ่นก็ตั้งซองให้อาฮะอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิใส่ซองหยังตะกี้กัคลิปแต่อริสาชาเนลอีกประมานี่ไม่ไหนก็ต้องอยากเซตแบบประมาณนี้อีกอันนี้อันนี้ก็เคยอ่ะฮะแล้วสุดท้ายก็มาตกลงปลุกใจเมนต์คอลิสาสามิณรจันทร์ฝากทุกคนเนาะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ในช่องมุกดาเชนเนลนำนาะแล้วก็มุกดาสาวเสียงขวังทางยูทูบนาะทุกคนเนาะมีจ้ะเชนเนลอีกเอาเฟซบุ๊กเลยหันเด้มุกดาเชนเนลแต่ว่ายูทูปหันอ่านมุกดาสาวเสียงขวังเอาเป็นทีมคือกับอาทิษฐานสาวน้อยจัดๆอันนี้อยูเสียงขวังกัเลยสาวเสียงขวังกับที่มาเขากับประมาณนั้นแหละกน้อแล้วก็ใส่ชื้อตัวเองสิเดี๋ยวนี้หันน้องเฮ็ดอย่างยู่แบบ คือว่าเห็นน้องประกวดมันบอ๊ะหาประกวดจบไปผ่านมากำลังผ่านมาประกวดอ่ะนักศัพทาไม่แล้วเอ๊ะกัดยุติหกเอ๊ะท็อปสิบหกเนาะแล้วตอนนี้เฮาประกวดรายการเป็นรายการหรือเป็นแต่ละอีพีแต่ละอีพีไปรายการอย่างคะรายการอินฟูคอนเทสต์สองพันสี่ที่แบบค้นหาอ่าอินฟูอิสซูอนเซอร์ล่าสมันก็เป็นสิ่งที่เฮาหมักแล้วก็สสยที่เฮาหมัก แล้วอันประกวดฮอดคันได้ละตัว้ตอนนี้เดินทางมาอยู่ที่ EP C แล้วอือฮึอ่าเมื่อไฟนอลประมาณเดือนสิบเอ็ดแมนมอกเกี่ยมไปเบิรงเด้อทุกคนอยูเวนเซนเตอร์เย้ทุกคนเกี่ยมไปเบิรงนเนาะไปติดตามน้องกันนํำน้องนี่มีความสามารถหลากหลายเนาะแบบประกวดนางงามนาเนี่ยเฮดอันแบบแห้งประดานใจเฮาแบบความฝันเขาได้เทพมันเฮาอยากเป็นอย่างแบบตามความคิดเฮาสินะ เอาแตข้อข้ฝันนี่เรียนอันอยากเปล่ยนอ่าคนที่เฮ็ดเวียดอยู่ในบวงการบันเชิงนี่แหละแบบที่มักมาตั้งแต่น้อยฝันมาตั้งแต่น้อยแล้วกับที่แบบเห็นยูทูบเห็นกับเจ้าเฮ็ดกับอยากเฮ็ดตามแบบที่ขาเจ้าเฮ็ดยูติฟังไทยเนาะมักอ่ามีดารามีอ่ะอย่างกับยูทูบเบอร์ยูฟังไทยแบบเป็นแบบเก๋ไก่สไลเดอร์บอยอย่างสิน่ะให้เวลาใจยังตั้งแต่น้ยอันนั่นน่ะแล้วกับพวกอ่านวงการบันเชิงพวกอ่าน เดินแบบนักแสดงอันนี้ก็มักมักแบบแล้วก็ไยวๆนี้เนาะมีเซอร์ไพรส์แบบเป็นสิ่งที่บ่เคยเห็ดมาก่อนแต่เฮาจะมาเห็นในในการอินฟูแมนว่าก็คือนักท้องโอ้เอ๊ยสิเป็นนักห้องแล้วนะทุกคนเนาะเป็นเป็นการแบบเปิดประสบการณ์ใหม่นะเพราะว่าาบเคยห้องเป็นมาก่อนแต่แต่ก็ลองสิ่งใหม่ๆดิเขาต้องพัฒนาตัวเองในทุกด้านเนาะในการที่จะแบบอยู่ในวงการนี่เฮาต้องเก่งทุกด้าน และน้องนี่เสื้อว่าแบบมีพรสวรรค์น้ำแล้วก็มีทั้งเอฟซีอย่างต่างๆในนอนไปอดในนอนหรือคนเนาะเป็นกำลังใจให้น้องนากันคือกันเนาะอ้ยขอบใจเด้อแล้วก็ฝากเอฟซีของเอื้อมุกดาแล้วก็คนที่เบิร์ดมีในคลิปนี้เนาะฝากไปเป็นกำลังใจให้ลิซ่าในเด้ออยู่ี่เพจอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เดี๋ยวขึ้นให้เด้อทุกคน แล้ว u t u b e เฮานีลงคลิปตลอดบ่ชสวงนี้เฮาเฮ็ดคอนเทนต์ประมาณไดนในแบบส่วงนี้หรือว่าแตกโกนอย่างให้เราเห็นฟังในแบบจุดเรนะิ่มต้นเฮาสินะจุดเริ่มต้นเนาะจุดเริ่มต้นกับเฮ็ดแบบทั่วไปเลยตอนนี้ก็ยังเฮ็ดอยู่กัเฮ็ดแบบยังเฮ็ดคือเก่าอยู่กับเป็นพวกอ่านไทยเกี่ยวกับแบบธรรมศาสตร์ทิวทัศน์มีคมประเพณีหรือว่าบุญต่างๆคือสมมติมีเทศกาลคือช่วนงวนี้เนาะ ส่วงบุญส้งเหงือกเขาก็จะไปถ่ายบุญส้งเหือหรือว่ามีบุญประทานหลวงไปใช้บาตรตักบาตรหยาดน้ำกระไปแล้วก็อาจจะมีแบบบางทีได้ไปถ่ายกับยูทูบเบอร์คนอื่นๆเนาะแบบอากอยโบอาริต้าอันเอื้อน้องพุทธศรนนี่อย่างประมาณนี้แบบหลายคนแต่จืดบดได้แล้วก็มีอันคนไทยมีไออันเน่ออนทัวร์ผู้ไทยดับเอเวนเจอร์นี่แล้วก็ หลายอไรหลายอยู่เพราะว่ามันก็มาจากเครือเดียวกันเนาะเพราะอ่ะมีมาจากอันไอ้เบอีทีงานบรรดาเพราะเพื่อนแนะนาเบลฟุญ่ที่อ่ะอยู่ในวงการบันเทิงในวงการยูทูบเบอร์กะทรงนี้อาจจะบ่ได้อัพคลิปตลอดเพราะว่าหนึ่งเขากับประกวดสองกระเฮียนแบบบางทีมีคลิปแต่เขาอาจจะแบบบ่ได้ปล่อยทุกคนเบิ่งเพราะว่าเขาอาจจะบ่มีเวลานี่ แล้วตอนนี้น้องน้องเฮียนอยู่ห้องใดเฮียนเฮียนอยู่ตอนนี้เฮียนปีสุดท้ายแล้วเป็นเฮียนห้องม .7 เดฟเป็นสาวม .7 เนาะทุกคนจบแล้วนะทุกคนแต่ตอนนี้ยังบม่ฮู้เลยว่าจะเป็นเฮียนอย่างแล้วคิดไว้บอกว่าตัวเองแบบจบแล้วจะเป็นเฮียนอย่างไรตามที่เขาคิดไว้เองสิยังบ่ได้คิดนะคิดแต่ว่าจะเฮียนภาษาเฮียนภาษาจีนภาษาอังกฤษนีแหละหลักๆสองภาษา อ่ะอนาทุกคนน่าจะู้วเอออนาคตแบบมันตงคนจีนคนต่างประเทศเนี่ยจะเข้ามาหลายแล้วประเทศเรามันก็ลืมพัฒนาหลายขึ้นแล้วแต่เาไม่เนหรอก็มันเป็นภาษากลางพร้อมเขาก็อาซื้อสามารถซื้อได้ภาษาไทยต้องเรียนแล้วม้ภาษาไทยหูแล้วเนาะเอาเว้าได้แล้วจริงะบางคนบางทีเอยังถามว่าเอ้าทำไมพูดไทยซัดจังเลยอ่ะ เป็นคนไทยหรออย่างที่จริงแล้วโบว่าเลยว่าคนลาวทุกคนนะว่าไทยเป็นเกือบเบิดแ <Man. S 1> มนเอเลยว่าต้องเฮียนเลยเออเออมันมันอยู่ในอันใสเลือด <laughs> มันอยู่ในสัรรนสัตว์ตัญญาเลทุกคน,นแล้วละน้องฮะและน้องเฮียนมเจ็ดเนาะเดี๋ยวเด้อว้าถึงเรื่องชีวิตเรื่องเอียงนอง้องแล้วแบบน้องมันมีแฟนบอกไอที่ถามแบบว่าน้องมันไปว่าตอนนี้ว่น ตัวนี้บงมีแต่ก่อนเดยก็เคยมีกับมีบ้างเออ <c oughs> มีโงมีบ้างอะไรอย่างี้มหันกนาะเออวามหักความหอยสินะทุกคนแลน้วนาอแบบเดี๋ยวนี้เดยแบบว่าอยากโฟก,กัสการใช้ชีวิตกันเฮดเวียกันสร้างตัวเองหรือว่าแบบว่าเออมีแฟนก็นได้สินะน็<ก>ะน้องคิดค, <ง S 1> คิด,คดเห็นแล้วได้เรมคิดว่าถ้าเขาจะมีแฟนเขาต้องสามารถเฮดได้ ทุกอย่างแบบมันต้องควบคู่กันไปได้มันต้องแบบซัพพอร์ตกัน uh huh. แต่สำหรับอันที่ความพังที่ผ่านมาก็คิดว่าเออเขาตอนนี้เขาควรจะโฟกัสแต่ตัวนี้ก่อนงานก็คือตอนนี้เขาเริ่มมีงานเขาเริ่มจะต้องได้คิดเรื่องอนาคตแล้วหรือ uh huh. ว่าเขาจะต้องสร้างตัวเองแล้วตอนนี้เา uh huh. ก็เลยคิดว่าเอาอดูแบบนี้ไปก่อน uh huh. อยูแบบนี้ไปก่อนมันจะเปึน huh. อิสระดีมันอิส,ระ,สระดีนะทุกคน uh huh. แล้วกับมีคนมาจีบเด สบูนมีคนมาจีบเขาเขขออยู่แบบนี้กอนท้อะกะบ่กระโได้บอลซันเนาะกระต,ตอบอยู่เต้กัะโบได้ถึงขัน้นว่ะเอออยากมีเ<ม>อ<ม>ียงเนา<อ>ะกโนไ,ได้ถึงขั้นนั้นเนาะทุกคนภัยที่ไวจ้จะจีบน้องเนาะเดี๋ยวไปติดตามน้องก่อนมติด mm. <laughs> ตามน้องทุกมือทุกมือทุกมือแก็จีบ่อจักน้องเองเนาะทุกคนเต้ถ้าสมมติถึง ถือคนดีถือใจอะอาจจะโมเดเลยเอออันนี้แลยเนาะล้วสเปกเฮาเป็นอะไรแบบที่เฮาแบบคิดไว้สินะแบบที่เฮาว่าเออแบบนี้แหละแบบว่าเออเป็นแฟนเขาได้สิประมาณว่าคนที่ล้มกันเข้าใจแล้วก็เข้าใจในสิ่งที่เฮาฮ็ดเวียกที่เฮามีแล้วก็เอ่เข้าแบบชื่อว่ามันจะไหนบ้างมันเข้ากับเฮาเนาะเข้าเมนเขาต้องเข้ากันได้ก่อนอื่นแล้วก็เข้าใจกัน และสอกกับ่มักคนที่แบบลิ้นไหลเกินไปอืมมาคนเฮ็ดเลี้ยว่าซั่นซะแม่นกัลิ้นในลิ่นแต่กระตุ้งฮู้ฮู้ฮู้เฮ็ดฮู้หาแลประมาณนี้ต้องหูเฮ็ดฮู้หาแน่เนาะตึ้งเข้ากับน้องเพราะว่าน้องกัเฮ็ดกะเรื่องหน้าตานี่กับ่แน่นอนเนาะทุกคนเฮาบ่เฮาบ่ได้อันนั้นแต่ว่ารอในกัโอเครอรอรอหน่อยนึงว่าซั่นรอแน่กัโอเคเนาะ ขั้นแถมงมาลอกันเออกันจะแห่งดีเลยกำไรกำไรทุกคนแล้วน้ฮันบบปิดกันคนไทยคนลาวคนต่างประเทศอีย่างจีบได้สมมติว่าเมนจีบได้เตออันเขาต้องไปเห็นยูทูบมานี้มันมีเตอแบบอายุคนอายุสูงคนข้างสูงเลยแหละทีทักมหาอ่ะเต่เขากะเออกะกระหาปมาตอบโบกะอาจจะตอบแบบบางคนที่อัน เพราะว่าเขาเป็นตัดตอบนะทุกคนเพราะว่าบางคนมันกระตือเกินไปเขาก็บ่วมปากนะมีเต่ว่าเขาบบได้ตอบไปได้แบบเขาต้องกระเจาเซตคนเดียวเลยเซ็ตคนเดียวตลอดแต่เขาก็บ่วได้ตอบเจือเตะตั้งแต่เฮ็นจักรทุกนมื่เตะซีบีกอนนะปีนี้ยังเซ็ตไปอยู่แท้แท้ทุกคนโอ้โท้กคนเซ็ตคนเดียวอะไรเซ็ตเซ็ตเซ็ตอยู่เซ็ตเองตอบเองแล้วก็เซ็ต ทุกปีทุกมื่อแม่อเซ็ตแม่เซ็ตแบบยูนิคอร์ละอลิสาก็โอเคแบบโบได้สนใจโอเคเซ็ตมาได้แต่เอ่านเขกระเบิดโตโบเวนว่าเขาแบบใจร้ายใจ,ใใจใดับกันก็บางคนอันอีพีเอฟซีหักเพลงอย่างซีอันบางคนทางมาอลิสกัดยินมีตอนถามว่าเอออย่างมาเชียวเล้าอย่างมาอยางมาอย่างกระมาได้โน้ทเขาบอกโบได้ว่าอันเอ้ยอันบ่ห้มาหรือว่าแบบดังแล้ะยิงก็สิกระเบิด ก็มาได้มายามได้บ้านอลิสาเฮ่งยูไกส์อาจจะหานีรถไฟอ่านลาวไทยเมื่อไาเออไปยามเด้อได้ตัวก็เพาไม่ได้ยูไกส์กันตัวเนาะเมื่อไาเด้อเพราะว่ายูเฮือนมีเนาะไหมเก่งเนาะไหมอุ้ยคักยังให้เขาไปส่วนเฮงคักก็หนีอีกเคยเห็นเคยเบิ่งคลิปเขาไหมก่อนเคยบอกอุ้ยคักเฮงเนี่ยเกิดตันม้งเก่งเนาะไหมนะคือคักดี ูคิดว่าแบบยูแบบนครหลวงอิงจันทร์มันจะมีแบบว่าเออมีแบบบรรยากาศแบบนั้นสินะพันธุ์เลยใที่มาอยากอัิสาคือเอซีหรือว่ายูทูบเบอร์อัิสาในนนนอาหารหลักๆแกงหนูไหมเออมีกรต่าตมะฮงกําตุงปิ้งป่าปิ้งป่าซื้อเป็ด่ายืโนเป็ดไปฆ่าเลี้ยงเป็ดได้ปะเลี้ยงป่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยง่านแต่บ่ให้กิน อันน <ítulo> <run> ี <irgendw carbono S 2> ้ออันนี้วัได้อันนี้บได้ไปสวนประมาณเดือนนึงแหละมื้ออ่านอาทิตย์ก่อนนี่ไปไปยามไปเพิ่งสวนป้าแบบอ่านมันมีครบเลยเออแบบมันพัฒนาไปหลายดีแบบเฮาเขาก็คาเรียกยูเฮาก็บ่อยากไปนะเพราะว่ามันก็ไก่ดีไก่จากสมุนเฮาสิี่ไปไทยคีบไทยและการไทยอย่างมันมันก็มีดนดนอนมีโอกาสกับจึงได้ไป ทุกท่จะเป็นพอกับแม่เนาะไปเสาร์อาทิตย์ไปทุกอาทิตย์เลยพอกับแม่อลิสานี่มีไอหรือมีน้องปะอลิสามีแต่น้องน้องสาวอลิซ่าเป็นลูกกบโอ้ลูกกบเนาะน้องสาวจากคนน่ะน้องสาวคนหนึ่งแต่ว่าตอนนี้หน้นองสาวใหญ่ก็ได้แล้ว,ว<ะ>ซื้อมีน้อยน้องซื้อมีน้อยจากปีน้องสาวน้องะน้องสิบสองสิบสองปี เราห่างกันประมาณสี่ปีเดี๋ยวบรรยากาศการประกวดเป็นอ,อะไรแบบเขาเข้าไปแล้วสินะมันคือแบบอัานบอกอคือแบบเปรียบเทียบเนาะก,กับประมาณแบบเดอะว้าวไปเออเดอะว้าวเดอะเฟดเดอะว้าวเดอะเฟประมาณนั้นแต่ว่าอาจจะบดบได้ใช้คำแหงหรือเสียดสีกันแบบคือขจะอหึหึแบซบซบมีแบบแบบจิกกัดกันสินะเยอะไม่ได้เห็ซี่แต่ว่าเขาเราดูในรายการเขาอาจจะบดได้เป็นคนที่แบบ อไปทำพายไผ่หรือว่าแบบไปจิกกัดไผ่เนาะเออเขาเป็นเขา,าเป็นคนดีเป็นสาวน้อยแบบเป็นคน,นดีแบบสวยๆพ <laughs> อตัวจริงเขาก็เป็นแบบนั้นใจนิดนึงเลเออ <laughs> มีคนที่ว่าอยากเห y o ย t ทู e คือเฮาอย่างมีน้องๆอ,อยา่างต่างๆสินะภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ใสิเขาสิแนะนำแบบน้องๆแนวใดกับอ่านทุกคนสาม,มารถเห็นได้เนาะแต่ว่าถ้าถามมาเรื่องสร้างรายได้นี่ก็ สำหรับอลิสาเดูอ่านโดยขั้นสั่งอยู่แล้วนะมันมันจะคอนขางยากนหนึ่งเ <c oughs> นาะเขาก็เลตอนที่อลิซาสร้างก็ไปสร้างสร้างจากเบอร์ไทย <c oughs> คนไทยสร้างให้หรือว่าคนเราสร้างเองก็ได้เนาะแต่ว่าต้องไปซื้อเบอริไททมาสร้าง <c oughs> แล้วก็ต้องตั้งไปภูมิภาคไทยเนาะเพราะว่า <c oughs> อ่านอยู่แล้วมันคอนขางว่าจะอ่านกดมันยังบย่ยมรักกดยูทูปมันยังบยอยมรักอ่าแ <c oughs> ม่นนะทุกคนแต่ว่า น้องก็สามารถเหตได้คืออลิซาโนดมันบอกเหตได้สามารถลงคลิปได้แล้วก็อาจจะต้องเบ่งวัดซองของตัวเองมันอัดเมนแล้วก็ f อที่เขาเบ่งเขามักเมลใดอคืออลิสานี่เอจะเป็นแบบว่าคนที่อายุกลางขึ้นไปเนาะแล้วก็อาจจะมีวัยรุ่นในแล้วก็มีผลปกกันไปเนาะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเอฟซฟังไทยแล้วก็ อเมริกาทิวคนลาวที่อยู่เมกกาคนไทยทิ่เมกกาก็มีคนต่างประเทศก็เพื่อจะเพื่อจะอยากเบิ่งแบบพวกแบบสาวลาวสาวงามแล้วก็จะแบบธรรมชาสตร์บ้านเฮาเพราะว่าเพื่อนอาจจะคิดฮอดบ้านดิก็เลยเบิ่งคลีปเฮาอาจจะสวยได้หายให้คิดท้องขี้ทอดสินะเบิดแบบทุกอย่างได้คือเก่าแต่ว่าแบบมีผู้ที่ปรึกษาเนาะก็คือบอทิชแนบ้านไนอนไหนเฮาบ่ฮู้บ่ได้ก็ถามไอ้ไอ้กระโบ ก็หักแพงกันพี่น้องสองฟังไทยลาวแน่นะทุกคนรู้สึกว่าคนไทยอยากฮู้เกี่ยวกับอาหานะอ่าที่เขาจะบุเคยฮู้มาก่อนอย่างประมาณนี้หรือว่าอาหารเมนูแปลกๆซวาซันซะเพิ่นก็จะหมักบึงแล้วก็เขาจะหมักใส่เฮ็ดท็กสาวลาวหรือว่าเออประมาณนั้นแล้วก็เอฟซีที่เบอรงอลิสานอุกัสสี คันเบิงซองอลิสามันก็จะขึ้นเนวประมาณนั้นแหละแบบอสาวลาวที่เห็ดนั่นเห็ดนี่บบจับกบจับเขียยเครืออลสาไปเห็ดอวนสวนอืมกับบางมุมเนาะเบิ่งในอลิสาในแบบตัวจริงหรือว่าในแบบอ่า a c e b o o k อืจะเปนก็จะเป็นอีกแบบทาใน u t u b e ก็จะเป็ีนแบบลุยๆเป็นแบบอีกคนนึงเลยท่าอาจจะคิดว่าเอ้ยเป็นแบบ อันลูกขุมอกที่บอกเอยจะคิดแบบนั้นสมบดว่าบอยเบิร์ย,เย,ยูเฟซอยู่อย่างนะน,นะแต่แว่ายู u b e มันเป็นอีกแบบหนึ่งสาวติดแกมเอมสาวติดแกมที่แบบชั้นบ้านนาก็ได้นนเนี่ยได้มุคนกับนอ้องอลิสา,าสาวน้อยเวียงจัดนะวันนี้ขอบใจน้องที่ว่าให้เกียรติมห่วมรายการของเอื้อยนะ<ด>ยรายการกยูไนต์จะไปหา การพบเจอเอมุ้คือกันเนาทิเซิร์มาในอกาศนี้มาได้มาเว้าในมุมของตัวเองบางทีในคลิปเขาอาจจะเบ้าแต่ว่าคนก็อาจจะบ่ได้ฟังเบิดน้องบางคนจะเลื่อนไปบางทีคลิปก็จะเลื่อนเลือนเลื่อนเลอทุกคนค่อยๆฟังไปนะทุกคนฉันอยากฮูจักอิลีก่นฟังฟังไปให้มันเบิดแม่นะทุกคนเดี๋ยวให้น้องฝากสองทางการติดตามเลยจ้าบึ้ง เนาะฝากช่องยูทูบเดิร์ออลิสาสาวน้อยมิงจันและกับเฟซบุ๊กเนาะอลิสาอุมามิเป็นภาษาอังกฤษและกับไอจีเดิร์ออลิสาดอทวงวินัยเป็นภาษาอังกฤษอีกเขือนหนึ่งและกับทิกตอกเนีทิกตอกว่าอ่าเอ u n e r s c o r อุมามิเอ้ยอุมามิสองเป็นอย่างคือใช่แบบอุมามิออสซิลิน<ห>สลิอุมามิ อเอาแบบว่าเลยหางกงูนี่คิดว่ายังงน้ำซ <c oughs> ุปกุ <c oughs> อมม้อูมามิว้าเ <c oughs> ออคักดีเว้ยกาอลิซ่าอูมามิแม่บางคนโบ้หูจักเนาะว่าอันอุ้มามิซื้ออย่างว่าไผคนนี้อยางซื้ออูมามิที่จริงแลยอ่ะอูมามิก็ซื้ออลิซ่านี่แหละเบ็ดเป็ซื้อลิ้นไปถามว่าซื้อลิ้นก็ซื้อแท้คือซื้อซ้ำกัดเงาซ้ำกัดกับโบ้หูเนาะอันนี้เพราะว่าเท่าที่หูมาก็ตอนเน้นน้อยหันเห็นโฆษณาตอนแรกก็ซื้อลิซ่านี่แหละ เส้อสายแหละแล้วประมาณช่วงแบบกำลังเว้าได้แบบเป็นเด็กน้อยซ้ำเด็กน้อยที่อยากเฮียนเว้าว่ะซะซแล้วไปเห็นโฆษณาโยโรฮั์แบบแ่บแบ้งนัวเนาะมันจะมีว่าคำว่าอูมามีอูมามิอยู่ประมาณนี้ระบบกระโพกกระเมวว่าอยากซื้อแบบนี้ ท่านก็นเลยจัดให้จ้า<ล>น้องยูม,มยาม,มีใช่ไหมยูมามีส่วนหลายอันคนอยู่บ้านจะเอื้นเนาะอ,อุมามีไหมมอแต่ว่าคนที่อันหูจักเขาแบบอย่างซช่นะทั่วไปกัจะเอื้นอาริซาโบซาโบแต่ มาเข้ารายการอินฟูนี่อาจจะเอิ้นเลยแหละน้องอูมามิอูมามิอูมามิเออสมโพเฟซบุกเนาะอันอูมามิสินะทุกคนไอ้กึ่งเออน้ำสกุลน้องโบสินะอุมามิแปลว่าเื้อน้องเนาะอูมามิเอออูมามิแซ่บเลยอูมามิเมนอูมามิภาษาอังกฤษเออภาษาอังกฤษภาษาญี่ปุ่นเออลดอูมามิสินะไหมว่อร่อยแซ่บอร่อยแซ่บเนาะทุกคนเนาะอ่ะอันนี้ก็เมน น้องอลิสานอที่มามาทำกับรายการยูไสจะไปหาขอให้น้องประสบผลสําเร็จในสิ่งที่น้องคาดหวังทุกๆอย่างเสื่อว่าน้องเหตุใด,ดอยู่แล้วเนะาะทั้งพรสวรรค์พรสเสวงแล้วกับสมาธิความตั้งใจที่น้องมีเนาะเห y o ยูทูบม,ม,มาก็ถือบะฮอดขั้นที่ว่าขั้นหนึ่งที่ประสบผลสําเร็จแล้วดีใจน้ำนอ้องเนาะเหตุต่อไปเรื่อยๆจท้าติดตามเบ่งผลสําเร็จเรื่อยๆนะทุกคนแล้วก็ฝากทุกคนติดตามน้องแล้วก็ติดตามรายการของมุกดาเรื่อยๆทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้เนาะ น้องอาริสาอุมามีอะไกก็เอื่องะเนาะลาทุกคนไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะว่ามุกดาจะไปฮับผู้ใดมาขึ้นรถนำเนาะมาโอ้ลมสนานากันนั้นาทานอิดตามนํำกันเด้อทุกคนคลิปนี้ไปก่อนบ๊ายบาย